ดีครับก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็ผม 10X นะแล้วก็อยู่ในเกม One Piece Bounty Rush อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมารีวิวเป็นโรเจอร์นะครับหรือราชาโจรสลัดนะ เป็นสายมาสีเขียวนะครับเพิ่งเข้ามาวันนี้เลยเนาะ ก็ผมก็เปิดได้มาเวล60นะครับเป็น ID รองนะ จริงๆไม่คิดว่าจะเปิดได้ด้วยนะเพราะ ID หลักเปิดไม่ได้เลยนะ200กว่าเพชรอะ300กว่าเพชรอะเปิดไม่ได้เลยมาเปิดได้ ID รองเฉยเลยนะ โรเจอร์ทั้ง3คน ก็โรเจอร์เนี่ยเป็นตัวที่แบบยิ่งโดนตีจะยิ่งถึกนะ อันนี้น่าจะใช่นะครับ แล้วก็เพิ่มเลือดด้วยนะ เป็นตัวที่โกงมากๆ น่าจะเก่งที่สุดตอนนี้แล้วแหละนะสำหรับผมอะไม่รู้นะครับว่าชนะหนวดดำได้หรือเปล่า แต่ว่าน่าจะแพ้สีหนวดดำนะ แต่ว่ามันเก่งจริงๆตัวมันอะ มาเดี๋ยวเล่นให้ดูเลยละกัน สายมาสีเขียวซะด้วย เป็นหวัดซะด้วยไง มาดิ ดูนะครับนี่ skill หนึ่งนะ จะเป็นการตวัดแบบนี้ โอ้โหอย่างแรงเห็นป่ะเนี่ยมันยิ่งโดนตียิ่งถึกนะ อันนี้เป็น skill ชาร์จ ชาร์จมาดิ มาดิน้อง โอ้โห คีคูแตกครับ <laughs> อย่างแรง แรงเกินเอาเปล่าวะ อุ้ย perfect dodge ออกมาครับ ตี ตี นี่ไงโรเจอร์ตัวปลอม โรเจอร์ตัวปลอม การตีก็ถือว่าไกลอยู่นะเนี่ย ถือว่าใช้ได้นะ ดูเห็นปะ ครับมาผมจะใช้ skill หนึ่งให้ดู โป้ง เหมือนแชงเลยนะ อารมณ์ประมาณแชงเลย โอเค โรเจอร์ชาร์จว่ะ ไม่โดนด้วย perfect dodge ออกมาครับ หวดไป หวดไป ถอยก่อนละกันเฮ้ยโอเด้งมาว่ะ ปึ๊บ มันวุ่นวายมากๆ <laughs> มีแต่คนตัวใหญ่ๆ ผมว่า One Piece Bounty Rush คนเอามุมกล้องเข้ามาได้แล้วนะ ไม่งั้นมันจะเล่นไม่มัน จอมันจะใหญ่ไป เพราะดูตัวละครนี่แม่งมีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ชาร์จ ชาร์จ โอ้โห ไม่โดนใครเลยล้มก่อน จะหนีไปไหน จะหนีไปไหน เอาบูทมา บูทมา บูทมา ควรจริงๆนะ ควรเอามุมกล้องมาได้แล้วนะ เล่นยากว่ะ ตัวมันใหญ่เกินนะ นี่ไง เอาไว้ก่อนเลย ชาร์จเหรอ ถอยก่อนละกัน เอ้ยล้มนะ จริงๆมันล้มไม่ได้นะครับ skill นี้ถ้าใช้แล้วมันจะไม่ล้มหรือเปล่า ทำไมอันนี้ล้มอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะแพ้ทางพวกมาโก้นะ อ๋อ มันไม่ติด stun ผมลืมนะ มันแค่ไม่ติด stun เฉยๆนะครับ แต่ว่าล้มได้ปกติอะไรประมาณนี้ป่ะ เรียบร้อย โรเจอร์ฝั่งผมนี่ยังเถื่อน ชาร์จนะ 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 โป้ง ไม่โดนใครเลยจริงๆ ใช้ยากมากๆ skill นี้ นี่ไงโดนไปดิ โอเด้งเหรอ โอเด้ง โอเด้ง โอเด้งตายครับ อย่างโกง ดูดิผมยืนมาตั้งแต่ต้นเกมผมยังไม่ตายเลยนะ ยิ่งตียิ่งถึกอะเอาดิ ยิ่งตีกูยิ่งถึกอะ ยิ่งตียิ่งถึกไม่พอแม่งเพิ่มเลือดด้วยนะ นี่ไงแล้วจะไม่โกงได้ยังไงล่ะครับ เป็นตัวเก็บ stack ที่โกงมากๆตัวหนึ่งแหละ ตีแทบไม่เข้า สงสารจัง นี่ไง เอาไปก่อนเลย หนึ่งจังหวะ ถอยก่อนครับ ยิงตั้งแต่ต้นเกมยังไม่ตายอ่ะก็คิดดูว่าโกงแค่ไหน ชาร์จ ชาร์จ พลังเต็มเปี่ยม พลังเต็มเปี่ยมอย่างแรงไอ้ที่บวก 1,000 นี่คือบวกอะไรเอ่ยตายเลยนะเมื่อกี้ ผมเห็นมันมีคำว่าบวก 1,000 เห็นว่ามันมีบวกด้วยนะบวก damage อย่างเงี้ยเหรอเป็น damage two เหรอแบบ damage ไม่สนก่อนอะไรอย่างงี้ป่ะ น่าจะใช่นะเฮ้ยแต่มันโกงมากเลยวะ นี่ไงนี่ไงก็มาดิโอเคครับตาแรกก็ GG นะชนะแบบชิวๆตัวมันเก่งว่ะชอบว่ะ โอเคครับเดี๋ยวไปเจอเกมที่2เลยแล้วกันเดี๋ยวดูดิว่าเกมที่ผมฆ่าไปกี่ kill อย่างเถื่อนเลยโอเด้งนายสุดยอดมากเลยว่ะ โอ้โห7 kill ครับโอเคเดี๋ยวไปเจอเกมที่2เลยละกัน โอเคครับนี่ก็ตาที่2นะผมว่าโรเจอร์เนี่ยมันเหมาะกับเหรียญของไคโดร่างเก่ามากเลยนะไคโดสีเขียวครับเพราะว่ามันจะไป combo กับ passive ของโรเจอร์นะโรเจอร์เนี่ยยิ่งโดนตีได้ยิ่งถึกใช่ไหมส่วนเหรียญนั้นน่ะมันยิ่งโดนตีมันจะยิ่งลด cooldown skill นะคือถ้าเอาไป combo กันนี่มันจะโกงมากเลยนะส่วนเหรียญที่2กับเหรียญที่3อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ต้องไป adapt เอานะครับผมก็ไม่รู้นะว่าจะใช้เป็นอะไรดี แต่เหรียญที่ควรมีแน่ๆคือเหรียญไคโดหมัดเขียวอะน่าจะต้องเหมาะกับโรเจอร์มากๆโอเคครับคีคู2ตัวเลยว่า คีคูนี่ก็น่ากลัวนะ30วิสุดท้ายคือแบบโอ้โห ยอม โอ้โหมีโรเจอร์ซะด้วยนะก็มาดีครับ จริงๆทุกคนยังไม่ต้องรีบสุ่มก็ได้นะตู้โรเจอร์มันอยู่อีกตั้ง1เดือนหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะเห็นต่อในโอชิบอกมันอยู่อีกตั้ง1เดือนนะก็เก็บเพชรไว้ก่อนก็ได้นะแบบร้อยเพชรเยอะๆแล้วสุ่มทีเดียวเลยผมว่าน่าจะคุ้มกว่านะ แต่ว่าผมไม่รอไงผมอยากรีวิวอะไรเงี้ย เอาดิมาดิมาดิ เอาไปก่อนเลยละกันเอาไปก่อนเลยละกันไม่โดนด้วย เยอะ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 โอเคผมจะชาร์จแล้วนะ ชาร์จแล้วนะชาร์จแล้วนะ โป้งอย่างแรงถอยก่อนละกันพายุมาไหมพายุมาแล้ว ดูคีคุมาดิ มาดิมาดิมาดิ ไงครับยังไงครับ ผมดักรอหน้าฐานเลยละกัน โป้ง คือที่ไม่แรงนี่คือผมยังอัพไม่ตันนะ skill 1เนี่ยเอ๊ะอัพตันแล้วนะ skill 1อัพตันแล้วแต่ skill 2อัพไม่ตันแล้วก็ไม่มี boost เลยนะ ถ้ามี boost น่าจะแรงกว่านี้ ไปก่อนละกันปุ๊บ วิโอเคครับลุกขึ้นมาผมจะชาร์จเลย ไปใกล้ๆแล้วก็ชาร์จ โป้งโซโลจูโร่โดนไป 4,000 บวก 600 น่าจะเป็น damage two เลยนะครับแบบ damage ไม่สนเกาะอันนี้น่าจะใช่นะมันบวกมาทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันน่าจะใช่แหละ แต่เก่งแค่ไหนก็แพ้หัวใจอย่างพายุว่ะ อย่านะแรงนะพายุเนี่ย ต่อให้เป็นแบบราชาโจรสลัดก็ ไม่ไหวกับพายุนะครับโอเด้งอะไรโดนไปดิ extreme ที่เก่งที่สุดตอนนี้ก็น่าจะเป็นโรเจอร์เรียบร้อย <laughs> เวลอะไรวะนะทำไมโหดจังวะเวล80อ๋อโคตรเทพเลยนะครับทีมผมแบบตายหมดทีมเลยอะผมตายคนเดียวปุ๊บคือทีมตายหมดเลยอะ คืออาจจะ entertain ไม่สนุกหน่อยนะวันนี้คือเป็นหวัดจริงๆไม่สบาย ปวดหัวตัวร้อนนะไม่ได้พักไม่ได้ผ่อน เก็บขวดยาวิ่งไว้ ปื๊ด คีคุคีคุนี่30วิสุดท้ายเอ้ย60วิสุดท้ายคีคุแม่งจะโกงมาก แต่ก็ไม่หวั่นอยู่แล้วพายุมาที่หวั่นที่สุดคือพายุต่างหาก โดนพายุตายกันไปนะ <laughs> บอกแล้วครับโกงกว่าโอโกงกว่าแบบพวกโอเด้งพวกโรเจอร์ก็พายุนั่นแหละ โกงที่สุดแล้ว ดึงธงไหมดึงธงหน่อยไหม โอเค ไปแกล้งฝั่งนู้นเล่นดีกว่า เอาไปกินไปยังโซโลจูโร่โดนทีเดียวตาย <laughs> อย่างโหด ปล่อยเลยละกันนี่ไงนี่ไงโดนปะไม่น่าโดน อะไรครับอะไรครับโอเด้งอะไรโอเด้งอุ้ยเยอะเยอะเยอะพายุมาแล้วน่าจะปลอดภัย ดึงธงดึงธง สวยก็ชนะนะครับ โอเคครับก็เกมที่3เกมสุดท้ายนะคือเจอแต่ด่านเนี้ยทำไมวะท้อว่ะ ไอ้ด่านพายุเนี่ยโคตรเกลียดเลย เฮ้ยเราเจอลูกชายของเราด้วยว่ะโปรโตกัส DS จริงๆโรเจอร์ผมว่ามันเข้าไวไปนะสำหรับผมมันเข้าไวมากเลยนะเว้ยคือเกมมันหมดทางตันแล้วหรือว่าอะไรทำไมเอาโรเจอร์มาเข้าตอนนี้วะ ตัวก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ เอาโรเจอร์มาเข้าตอนนี้เฉย เว้ยชื่อเฟซอ้ำเราน้อยไม่ใช่ผมนะคนละคนนะหาว่าแบบเป็นผมอีกไม่ใช่นะเว้ยบอกทุกคนเลยนะ ใครก็ไม่รู้นะคนคนนั้นนะ หรือก็อ้ำ 10X หรือเปล่าไม่ใช่นะคลัชบอกก่อนนะไม่ใช่นะ มาตั้งใจเล่นแล้วตาเนี้ย มาดิมาดิมาดิ ก็มาดิครับอย่างแรงแต่ผมว่า skill โอเด้งเท่กว่านะ ไม่รู้ว่ารู้สึกแบบนั้นนะโอ้โหเมาโก้เกินไป ไม่ชาร์จแล้ว ปล่อยเลยละกันปล่อยเลยละกันโดนเคาน์เตอร์ด้วย มาดิ มาดิ perfect dodge นี่ไงนี่ไงลูกเหรอลูกเหรอ ลูกเหรอลูกเหรอหุยโคตรโหดลูกโหดกับพ่ออีกลูกเวลอะไรเนี่ยโอ้โหลูกเวล60โอเคครับ boost มาด้วยแบบนี้สวยเลยบอกให้ ถ้าเวล80ผมว่ามันน่าจะเก่งครับเพราะว่ามันเก็บ stack skill 1ได้ไงอันนี้มันแค่เวล60เองนะมันก็เลยแบบอาจจะดูไม่เฉิดฉายเท่าไหร่แต่ผมว่ามันก็เก่งแล้วแหละ ถ้าเวล80น่าจะเก่งกว่านี้ มากๆเลย 6,000 อย่างแรงครับ ชาร์จชาร์จชาร์จ อ้าวไม่โดนถีบไม่โดนแบบนี้ก็โป้งนะ โป้งโดนตัวเดียว มอโก้มอโก้แชงแชงเหรอนั่นมันหมวกของเราหมวกของเราตอนเป็นหนุ่มหรือเปล่าจอยบอย ไม่โดนลูกอีกแล้ววะลูกแม่งโกนลูกแม่งเก่งเกินหนีก่อนแล้วกัน นี่ไงล้มแล้วโอเคครับลุกขึ้นมาใช้ skill น่าจะหาย น่าจะหายไม่โดน เอ๊ะตรงนี้เล่นได้นะผมว่าเก่งนะทำไมวะ ทำไมเขาเล่นเก่งหรือผมเล่นโง่วะผมเขาดูเขาเคาน์เตอร์ผมตลอดเลยโอ้โหใจเย็นเพื่อนนี่พ่อนะ โอ้ย คือเอสมันเก่งนะทำไมทุกคนยังบอกว่ามันกระจอกอยู่ผมก็ว่ามันเก่งนะมันแบบเป็นสายวิ่งที่มี damage และแรงนะ แต่บางคนก็บอกว่ามันกากเพราะอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเค มาดิ เห็นไหมครับเวลาเราโดน damage เมื่อกี้เราจะเพิ่มเลือดแล้วก็เพิ่มความถึกด้วย ไอ้ลูกเวนไอ้ลูกเวนนี่ไงเก่งจริงๆเลยเก่งจังเลย ไอ้ลูกเวนเหรอมาดิ อะไรครับอะไรครับมาโก้มาโก้เหรอเฮ้ยโดนตีชุดเดียวมาโก้กับหงายอ่ะ นี่ไงโอเด้ง มันจะดึงธงมันจะดึงธง มันจะดึงธงโดนพายุตาย ไม่มองอะไรไม่เห็นเลย ชนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับโรเจอร์ก็มีประมาณนี้แล้วกันคืออาจจะเล่นงงๆหน่อยนะ ไม่สบายจริงครับแต่อยากรีวิวให้ดูไงก็ประมาณนี้แล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
I can take away your damn mind. Let me take you to the spotlight, spotlight. I can get you out of your damn mind, damn mind. I can get you out of this damn life, damn life. Go back to the start.